สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 24 มีนาคม 2567 นะคะ ซึ่งเรามาเจอกันในวันนี้ จะลงให้แนวทางทั้งหมด 2 EP นะคะก็คือ EP ที่ 15 และ EP ที่ 16 นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 15 ของงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 นะ แนวทางแอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิมเลย แล้วก็จะเรียงที่ได้อ่านไปนะคะ EP นี้จะเริ่มที่ทางของเลขเด่นล่างแอดดังเม็ดทรายนะคะ แนวทางของไก่โต้งนำโชค แนวทางของอาจารย์กฤษดาซึ่งได้มา2ฉบับนะ แนวทางของแอดยาลาได้มาประมาณ2ฉบับนะคะ แนวทางของแม่หนิงรับทรัพย์ราโชคลาภแนวทางของโอเคลอตเตอรี่นะ แนวทางของ คนไทยบ้าน แนวทางเลขดับแอดระเด่นนะคะแล้วก็ปิดท้ายที่ทางเลขดับแอดดังเม็ดทรายเนาะเราก็มาเริ่มดูทีละจ้ากันเลยนะคะ ไม่รอช้านะ เริ่มที่แนวทางของท่านนี้เลยนะคะ เลขเด่นล่างแอดดังเม็ดทรายที่มีทั้งหมด 3 ตัวนะคะที่เราต้องบอกว่าเข้าเลข 8 ใช่ไหม8 อยู่ที่หลักหน่วยล่างนั่นเองสำหรับในงวดนี้นะคะได้มาแล้วนะ ให้เด่นล่าง 3 ตัวที่ 0 2 แล้วก็ 6 นะคะแอดได้ไม่ทรายบอกว่าว่ากันไปตามสูตรผิดถูกต้องขออภัย ไม่ใช่เทวดาที่ไหนจะได้ให้ถูกทุกงวดนะคะ งวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหมท่านใดนะคะ ที่รอหรือว่ากำลังตามหาอยู่แอดลงให้เรียบร้อยนะคะ ชุดเล็กเด่น 3 ตัวล่างแอดดังเม็ดทรายเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของไก่โต้งนำโชคโดยพ่อชีวิตไก่โต้งนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วต้องบอกว่าเข้าใช่ไหมเข้า2 6 2ตัวบนตรงนะคะซึ่งถ้าใครจับก็ได้นั่นเองเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะ ได้มาเรียบร้อยนะคะ ให้มา เลขเด่นที่ 1180 นะคะ เด่น4ตัวนะ 1180 แล้วแอบจับ 2 ตัวให้นะคะ 11 18 10 และ 80 หรือท่านใดที่ชอบ3ตัวก็จับเองแล้วก็ได้นะคะ อาจจะเป็น 110 180 118 ประมาณนี้ก็ได้นะคะงวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหม ท่านใดนะคะที่เราที่ตามอยู่นะคะแอดลงให้แล้วนะคะแอดจำได้ว่ามีท่านหนึ่งนะคะได้ขอมาอยู่นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์กฤษดาซึ่งอาจได้มาแบ่งปัน2ฉบับเจ้านี้นานมากนะคะที่ไม่ข้อมูลมา แบ่งปันนะคะ ในงวดนี้ได้มา2ฉบับฉบับแรกฝั่งซ้ายมือเป็นแนวทางบน ชุดเดียวนะคะก็คือ 92828 นะคะ อย่าลืมนะคะ3ตัวอย่าลืมตัดเป็น2ตัวด้วยอาจจะเป็น9298 ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมอาจจะกลับหัวเป็นเลข6นะคะ แล้วก็ฉบับที่2ฝั่งขวามือก็จะเป็นแนวทางล่างชน2สูตรนะคะ ซึ่งให้มาก็จะมี03 04 23 24 53 54 61 91 67 68 97 และ 98 นะคะ งวดนี้นะเราก็ดูกันนะคะว่าอาจารย์กฤษดาจะเข้าหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดยายแลได้มาแบ่งปัน2ฉบับฉบับแรกเป็นแนวทางชุด3ตัวหนุมานเลขเด่นที่4กับ1ให้3ตัวมานะ814 613 472 416 742 743 364 218และ421นะคะ แล้วก็ฉบับที่2ฝั่งขวามือเป็นแนวทางชุด2ตัวเมารงทานเลขเด่นที่4กับ1เหมือนกันนะคะ2ตัวให้มาก็จะมี1 4 1 3 7 2 1 6 4 2 4 3 6 1 1 8 2 1และ74นั่นเองนะคะงวดนี้นะเราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะสำหรับแนวทางไหนๆที่ได้ขอเข้ามานะคะบางแนวทางอาจจะเลิกทำไปแล้วนะคะบางแนวทางแอดอาจจะหามาให้ไม่ได้หรือไม่รู้จักนะคะแอดก็ต้องขออภัยนะ หรือบางแนวทางอีกนะคะถ้ามีแนวทางที่ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะอาจจะลงไปรูปภาพนะและตัวเลขที่ น้อยๆนะคะอาจจะเป็นเลขเด่นเลขวิ่งอะไรประมาณนี้นะคะแอดก็จะตอบคอมเมนต์ ไปก่อนนะคะแล้วก็จะลงรูปภาพให้ทีหลังประมาณนี้นะคะแอดก็จะบอกไว้ตามนี้นะท่านใดนะคะที่ ได้ขอข้อมูลขอแนวทางเข้ามานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแม่หนิงรับทรัพย์รับโชคลาภนะคะซึ่งได้มาแบ่งปันเป็นแนวทางชุด2ตัวและ3ตัว2ตัวนะคะก็จะมี58 68 95 96 48 49 25และ26นะคะเห็นไหมด้านบนแล้วก็ด้านล่างเห็นไหมคะแล้วก็แนวทาง3ตัวนะคะก็จะมี296 526 258 268 325และ649นะคะงวดนี้เราก็มาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมแม่หนิงรับทรัพย์รับโชคลาภนะคะต่อไปก็จะเป็นแนวทางของโอเคลอตเตอรี่นะคะในงวดนี้ได้แบ่งปันเป็นชุด2ตัว10หางเหมือนเดิมนะก็จะเด่นๆที่6 9 5 9 2 9 2 8 6 8 9 8 7 2 5 4 0 5และ19นะคะแล้วท่านใดที่ชอบรายละเอียดยิบย่อยนะคะก็อยู่ด้านล่างและอยู่ด้านข้างนะคะขยายดูนะคะแคปหน้าจอไปแล้วขยายดูนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของคนไทยบ้านนะคะสำหรับเจ้านี้ได้มาแบ่งปันนะคะเรามาดูกันเป็นชุด3ตัวและ2ตัวก็จะมี715 753 15 53 65 79ด้านล่างคือ79ตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้ายด้านล่างคือ79นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหน แนวทางเลขดับเริ่มที่เลขดับของแอนระเด่นนะคะซึ่งเมื่อที่แล้วก็ให้ดับละดับบนที่3นั่นผ่านใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้นะคะแอนระเด่นให้ดับบนอยู่ที่7นะคะจะผ่านอีกไหมเราก็ลุ้นกันนะคะ และฉบับที่2ก็จะเป็นดับล่างงวดที่แล้วให้ดับล่างที่0นั้นผ่านเนาะเพราะออก78นะคะสำหรับในงวดนี้ก็ให้ดับล่างอยู่ที่ 9 นั่นเองนะคะ จะผ่านอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะ แล้วเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับแอดรัดโอแอดดังเม็ดทรายนะคะซึ่งเป็นดับบนแล้วก็ดับล่างตรงนั่นเองนะคะงวดที่แล้วก็ต้องบอกว่าดับ บนดับล่างนี่ผ่านทั้งสองนะ สำหรับในงวดนี้นะคะแอดดังเม็ดทรายบอกว่าให้แนวทางดับบนตรงอยู่ที่ 26 19 02 95 88 71 64 57 40 และ 33 ส่วนดับล่างตรงนะคะก็จะมี 78 69 50 41 32 23 14 05 96 และ 87 นะก็มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้ แนวทางระดับแอดดังไม่ทรายเนี่ยจะผ่านทั้งดับบนตรงแล้วก็ดับล่างตรงหรือเปล่านะคะแคปหน้าจอไปท่านใดนะคะที่ดูแล้วชอบแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ท่านใดที่ชอบเลขดับนะ อยู่ที่ท้าย EP นะคะกรอมาที่ท้าย EP ได้เลย หรือแนวทางไหนที่กำลังตามหากันนะคะ หาได้ที่หน้าปก EP ได้เลยนะ เพราะว่าแอดก็จะขึ้นชื่อไว้และจะเรียงตามนั้นนะคะ หรือถ้าแอดนำเสนอพลาดยังไงนะคะ แอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไปนะคะสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ